Username เราก็ไม่ให้แก้ไขเหมือนกัน username ของเรานี้ก็คือจะเป็นตัวแปรของ username นะครับ ทีนี้เราก็จะมีการส่งค่าออกไปด้วย ซึ่งค่าที่ส่งไปก็คือ ค่านี้ เอาเป็นค่าของ u ส่งวิธีนี้ดีกว่า ก็คือเป็น mysql update form ส่งค่าตัวแปร u ออกไปโดยมีค่าเท่ากับ แบบนี้ เพราะว่าอันนี้คือก็ได้รับมาจาก argument ในส่วนของ URL อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ และเราจะส่งไปที่ไฟล์ไหนดีเอ่ย หรือ เราส่งมาที่ไฟล์เดิมนี่ครับ ไฟล์เดิม แล้วก็เราใส่ action เข้าไปให้มีค่าเท่ากับอัปเดต คืออันนี้ความหมายก็คือว่าจะส่งไปที่ไฟล์เดิม แต่ การส่งไปที่ไฟล์เดิมใส่แบบนี้หรือว่าใส่เอาตรงนี้ออกก็ได้นะครับ มีความหมายเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ผมให้ค่าว่า if ถ้าหาก ตัว post มีค่า act มีค่าเท่ากับ update ก็ให้ตัวนี้ทำงาน เราจะมีคำสั่ง exit ไว้ด้วยว่าให้ทำงานเพียงแค่นี้ เราก็จะไปทำการ อัปเดตตัวนี้นะครับ อ๋อ ที่จริงแล้วผมมีไฟล์อยู่แล้วนี่นา งั้นผมก็ใช้ไฟล์นี้ดีกว่า อุตส่าห์สร้างมาแล้ว mysql update ไม่จำเป็นต้องใช้ นี่ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ mysql update ซึ่งค่าที่ส่งไปนี้คือจะเป็น ค่าของ ตรงนี้ก็ต้องเป็น การรับค่าจาก argument ต้องเป็น get ไม่ใช่ post เพราะว่าเรารับมาจาก อันนี้เรารับมาจาก URL ใช่ไหมครับ ก็คือเรา get มา ทีนี้ถ้าเราส่งไป ถ้าเรากด submit แล้วเราส่งไปที่ตรงนี้ เราค่อยเป็น post นะครับ ทีนี้ งงไหมครับ เริ่มงงหรือยังครับ ไม่ต้องงงนะครับ ก็คือรับมาจาก URL ก็คือเป็น get ถ้าหากรับมาจาก form ก็คือเป็น post เราสังเกตได้จากตรงนี้ก็ได้ครับ นี่ครับมันมี post แค่นี้เองครับ post ตัวแปร u ใช่ไหม ใช่ เพราะว่าผมส่งตัวแปร u จากตรงนี้ไปนะครับ ตัวแปร u จากตรงนี้ไม่ใช่ตัวแปร u จากตรงนี้นะครับ อย่าสับสนนะครับ ถึงแม้ว่าเป็นตัวเดียวกันก็ตาม แต่ที่จริงผมเอาตัวนี้ ผมรับค่ามาจากตัวนี้นะครับ ค่ามาจากตัวแปร u ซึ่งตัวแปร u มันคือตัวนี้นี่นา ตัวนี้ อันนี้จะเป็นตัวแปร name นี่ตัวแปร name อันนี้เป็นตัวแปร tel ต่อมาเป็นอะไรเอ่ย ใส่คอมมา อีเมล เท่ากับ จุดจุดปึ๊บปึ๊บชึบชึบปึ๊บ นี่ เหมือนกับจะคล่องเลยเสียง นี่เป็นอีเมล ผมจะ copy เลยแล้วกันครับ อีเมล แล้วก็มีอะไรอีกบ้างเอ่ย อีเมล name password ซะยาวเลย แต่ว่าจำได้ไหมครับ คือเราต้องมีการทำอะไรก่อน ก่อนที่จะอัปเดต ตัวนี้ครับ เราต้องเช็คก่อนนะครับว่ามันตรงกันหรือไม่ตัว password นี้ เช็คก่อน ถ้าหากผ่านแล้วค่อยให้ไปต่อได้ อันนี้ก็พิมพ์ข้อความว่า update complete แล้วเราก็จะต้องทำลิงก์ไปให้เขานะครับ เผื่อว่าเขาอยากดูข้อมูลทั้งหมด นี่ก็คือคำสั่งของการทำลิงก์ ก็คือไปดู customer list go to customer list page โอเค ทีนี้เรามาทดสอบกัน ผมกดอันนี้ปุ๊บนะครับ ตรงนี้ผมต้องเปลี่ยนข้อความหน่อย ผมว่ามันยังไม่ค่อยสื่อเท่าไหร่ ผมใส่เป็นคำว่า edit แล้วกัน edit ว่าแก้ไข พอกด edit ปุ๊บ นี่เห็นไหมครับ จะขึ้นข้อมูลของแอดมินมา แสดงว่าเราทำถูกนะครับ แบบนี้ ถ้ากด next เห็นไหมครับ จะขึ้นนี้มา ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเอาออกก่อนแล้วกันนะครับ คำสั่ง where นี้ นี่นะครับ ผมจะทำการแก้ไข demo ถ้าผมเอาลบนี้ออก 2 อัน ปุ๊บ ถูกต้อง ต้องบอกว่า password not match ผมจะแก้ไขจากอันนี้เป็นใส่เลข 999 99 อันนี้ 92 ตัว 92 ตัว ผมจะใส่ 92 ตัวทุกอันเลย กดปุ๊บ เขาบอกว่า update complete เมื่อกี้ demo ใช่ไหมครับ คลิกแล้วแต่ไม่ไป มันหมายความว่าอย่างไร อ๋อ หมายความว่าเรายังใส่ไม่ครบ นี่ครับ demo ของเรา เอ๊ะ มันไม่อัปเดต เกิดจากสิ่งใด เราก็มาดูกันแป๊บหนึ่งนะครับ ผมใส่อะไรยังไงผิดไปบ้างเอ่ย post มา อัปเดตอันนี้ แล้วก็ set name ค่าเท่ากับ name tel เท่ากับ tel email กับ email อ๋อ อีเมลเราซ้ำกันนะครับ อันนี้ same email password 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 อันนี้ผมจะให้เป็น p1 แล้วกัน โอเค ผมว่าคงจะโอเค ผมใส่เป็น 99 99 99 99 99 อัปเดต complete เอ ข้อความก็บอกว่าอัปเดต complete แต่ทำไมไม่อัปเดตให้ผมเลย ผมค่อนข้างจะงง อ๋อ ผมรู้แล้ว ผมต้องใส่เป็น get ตัวนี้ เพราะว่าตอนรับค่า ผมส่งมาจากตรงนี้ครับ ผมส่งมาจากตรงนี้ แล้วตัวนี้มันไปอยู่ที่ URL ซึ่งการรับค่าจาก URL อย่างที่บอกก็คือต้องเป็น get โอเคนะครับ ผมจะ refresh ใหม่ ผมใส่เป็น 999 99 99 99 99 99 submit ปุ๊บ นี่เห็นไหมครับ 9999 สำหรับการ edit ก็มีเพียงเท่านี้ครับ